อ่ะมาต่อด้วย อี พี สอง ในหัวข้อคนบ้ามาคุยเรื่องดิจิตอล-ดิจิตอลนะครับ เมื่อบิตคอยน์มันเป็น ที่ดิน แสดงว่าที่ดินตรงเนี้ยมันจะมีค่าก็ต่อเมื่อมันเอาที่ดินนี้ไปทำประโยชน์ ตอนนี้ทุกคน ซื้อที่ดินนี้เก็บแล้วที่ดินนี้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจากที่มันไม่มีค่าจนปัจจุบันสามล้านสี่ล้าน อนาคตมันอาจจะเป็น หลายสิบล้านหรือจะเป็นร้อยล้านต่อหนึ่งบิตคอยน์ก็ไม่รู้สิแล้วมันมีค่าได้ยังไงเขามองว่า บิตคอยน์มันเป็นที่ดินดิจิตอล แสดงว่าที่ดินมันต้องเอาไปทำอะไรได้ใช่ไหมครับเมื่อเริ่มต้นด้วยคำว่าบิตคำว่าคริปโตที่เป็นดิจิตอลก็คือบิตคอยน์หลังจากนั้นมันเกิด หลายๆ อย่างขึ้นอาทิเช่นเกิดบล็อกเชน Ethereum เกิด บล็อกเชนของ บี เอ็น บี ไอ้พวกเนี้ยนะครับพื้นฐานมันมาจากอะไรครับมาจากบิตคอยน์แสดงว่าบิตคอยน์เป็นพื้นเป็นเป็นพื้นที่อ่าเป็นที่ดินและสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมันคือสิ่งก่อสร้างบนที่ดินแปลงนี้ และมันเกิดการพัฒนาและก็เกิดมีหลายๆเชนหลายๆสถานที่นะครับที่มาก่อสร้างบนบิตคอยน์ไงเลยทำให้บิตคอยน์เป็นที่ต้องการ เมื่อมันเป็นที่ดินมีสิ่งก่อสร้างแสดงว่ามันก็จะต้องมี การใช้ ประโยชน์จากสิ่งก่อสร้างบนที่ดินผืนนี้ มันก็เลยเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดเงินดิจิตอลเกิด ทรัพย์สินดิจิตอลเกิดอะไรทุกอย่างที่เป็นดิจิตอลทั้งหมดรวมทั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่ มันก็ไม่ใหม่นะแต่ถ้าคนเพิ่งจะเรียนรู้มันก็คือใหม่ก็คือเปลี่ยนแปลงสกุลเงินทั่วโลกให้เป็นดิจิตอลให้หมด อย่างประเทศไทยก็จะเป็นบาทดิจิตอล นะครับหยวนดิจิตอลอะไรดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลหมดเลยเห็นไหมครับมันกลายเป็นดิจิตอลทั้งหมดแล้ว ท่านไม่เรียนรู้ บอกกูไม่สนโลกมันเปลี่ยนแต่ถ้ามึงไม่เปลี่ยนโลกจะเปลี่ยนมึงเองจำไว้ให้ดีครับผมคุยเรื่องนี้มานานมากแล้วและตอนนี้มันไปแบบนั้นแล้วอะ มีที่ดินมีสิ่งก่อสร้างมีผู้ใช้ ถ้าถามผมนะครับ ทุกอย่างมันจะใช้ได้ <laughs> ทุกอย่างที่มันถูกต้องมันจะใช้ได้รวมทั้งเหรียญพาย นะครับมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ใช้ ในวัฏจักรของดิจิตอลนี้ เมื่อบิตคอยน์มันเป็นที่ดินถูกสร้างขึ้นมาแล้วและโครงสร้างต่างๆมาถูกเกิดขึ้นและ พายเขาก็ถูกสร้างมาในโครงการในใน ในรูปแบบของมันและจะเอาไอ้พายตรงเนี้ย มาใช้ เออไหนๆก็ดิจิตอลมาแล้วลงท้ายด้วยพายมาใน อี พี สอง เพิ่มพายไปอีกนิดนึงก็คือ พายถูกสร้างมาไม่ใช่ให้คุณเอาไปเทรดไม่ให้คุณเอาไปขายแต่ให้มึงเอามาใช้เมื่อมึงจะมาใช้ มันต้องใช้แบบเป็น อะไรเดียเขาเรียกอะไร เป็นวัฏจักร หรือถ้าเป็นภาษาคริปโตเขาเรียกว่าใน ecosystem ที่มันเกิดขึ้นนะครับ ในระบบนิเวศที่มันเกิดขึ้น ก็คือเมื่อมึงขุดอ่ะกูอ่ะกูมีเหรียญ เหรียญจะต้องไปใช้ได้ มันก็ต้องมีคนที่จะเอามารับเหรียญก็คือแม่ค้าสมมุติว่าแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยบ้านผม รับ อ่ะรับเหรียญพายจากผม รับไปเสร็จปุ๊บแม่ค้าจะต้อง ขายก๋วยเตี๋ยวใส่หมูใส่เส้น แม่ค้าก็ต้องเอาเหรียญเนี่ยไปซื้อร้านที่มันขายเส้นก๋วยเตี๋ยวกับขายหมูอ่าสมมติซื้อหมู เอาเหรียญพายไปซื้อหมู คนที่เอาหมูมาขายจะต้องเอาเหรียญพายที่ได้ไปซื้อหมูจากโรงฆ่าสัตว์ โรงฆ่าสัตว์ ก็จะต้อง เอาเหรียญพายที่ได้มา ไปซื้อ หมูจากฟาร์มหมู ฟาร์มหมูจะต้องเอาเหรียญพายเนี่ยไปซื้ออาหารหมู โรงงานผลิตอาหารหมูจะต้องเอาเหรียญพายเนี่ยไปซื้อ พืชที่มาทำอาหารหมูข้าวโพดถั่วจากชาวไร่ชาวนา ชาวไร่ชาวนาได้เหรียญพายมา ก็เอาเหรียญพายมาซื้อก๋วยเตี๋ยวของป้าไง อันนี้เขาเรียกว่าระบบนิเวศ และมันจะใช้ได้และมูลค่าที่เขาสร้างมา มันจะคงที่ประมาณนั้น โอเค จบด้วยคำว่าดิจิตอล-ดิจิตอลแล้วกัน